ไม่รู้หรอกว่าพี่ไปมีเรื่องมีราวอะไรยังไงแล้วท่านเรวัชไล่ยิงพี่จงถอยลงทะเลไปเลยมันเกิดอะไรขึ้นพี่
คือตอนนั้นประมาณถ้าผมอายุไม่เกินน่าไม่น่าจะเกินยี่สิบห้านะที่ผมบอกผมหนีคดี คดีฆ่าอยู่อะแล้วผม ผมหนีไปอยู่กุยบุรีคือจังหวะเพื่อนผมเนี่ยเป็นน้องชายน้องชาย กำนันดำ นายกดำอ่ะ ผมก็ไปไปอุบอยู่นั่นอ่ะพูดตรงๆนะในจังหวะที่ผมไปอุบอยู่เนี่ย เออเนี่ย พี่ดำกับอ่า กำนันเนี้ยวเนี่ยที่ท่านเรวัตพูดในช่องอ่ะ
แต่ผู้ใหญ่มอนกับกำนันดำเนี่ยมันจ้องจะยิงกันอยู่เนี่ยไอ้ดำก็เอาน้องชายกับไอ้ผู้ใหญ่แบงค์มึงเนี่ยไปเฝ้า
ครับ ครับ
เตรียมปืนอากงอาก้าไปเตรียมถล่มกัน
อ๋อ
ไอ้ฝ่ายกำนันดำนี่ก็มีปืนอาก้านะ
ครับ
ตอนที่ผม เข้าไปชาร์จจับเนี่ย มันยังทิ้งอาก้าไว้สองกระบอกแล้วลูกเป็นพันๆนัดอะที่ว่า เพิ่งจะมารู้ว่ามันหนีลงทะเลนะ
อ๋อครับ
แต่ปืนผู้ใหญ่มอนเนี่ยผมค้นไม่เจอเพราะมันไปแอบไว้บนเขา
ตอนนั้นเขายิงกันอยู่ แต่ผมไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับเขานะแต่เขายิงกันเขาเขายิงกัน แต่เผอิญเนี่ยผมไปอยู่ที่บ้านพี่ดำ แล้วก็ พักพวกผมผมก็เอาขึ้นไปด้วย พวกเพชรกันนะ พวกเพชรนะอ่าเอาขึ้นไปด้วย ไอ้คนที่ยิงอ่ะที่ยิงในรถที่ยิงอ่ะกำนันเนี้ยวนั่นนั่นผมก็เอาไปด้วยนั่นเพื่อนผมตายไปแล้ว อ่าแต่นี้พอมันเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยเอ่อพี่ดำเขาพักฟื้นที่บ้าน พวกผมก็ต้องเข้าเวรยามหมายความว่า คือคอยดูแลพี่ดำอะถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นมาก็ ก็ซัดกันละพูดพูดกันอย่างนั้นเลยเนาะเออ ก็ท่านท่านที่ที่ท่านเรวัตแกพูดแล้วว่าจับอาก้าได้สามพันวนัดนะอ่านั่นคือเรื่องจริง มีอาก้าสองตัวแล้วก็ลูกเจาะเกาะ ลูกเอ่ออาก้าเจาะเกาะอีกสามพันวนัดแต่ผมเนี่ยนิ้วผมเสียผมใช้ปืนยาวไม่ได้ ผมใช้ปืนสั้นผมใช้สิบเอ็ด ทีนี้วันนั้นเนี่ย น่าจะเป็นช่วงสักประมาณสัก หกโมงเช้าตีห้าหกโมงประมาณนั้นนะ เออผมก็เฝ้าอยู่นั่นตลอดอ่ะทุกวันอ่ะ จนวันนั้นตำรวจมาตอนนี้ผมยังไม่ได้นอน ผมก็ยังไม่ได้นอนหรอก อ่ามีคนในหมู่บ้านเขาก็วิ่งมาเลยเขาขับรถขี่รถเครื่องวิ่งมาเลยเขาบอกว่าตำรวจมา ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้เป็นท่านเรวัตนะ ผมวิ่งก่อน ตกใจไปก่อนเลยไปแล้วผมวิ่งแล้วแต่ผมไม่ขึ้นเขา เพราะผมขึ้นเขาไม่ได้เพราะผม ผมไม่อยู่ที่นั่น คือต้องบอกก่อนคุ้งตะโนดเนี่ยมันเป็นทางเข้ามันทางเข้ามันทางเดียว หน้าติดทะเลหลังติดเขามีทางเข้าทางเดียวเลย ถ้าผมขึ้นผมขึ้น